สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มาพ้อกับผมคือเก่านะครับผม มื้อนี้ผมพามาเบิ่งรถ L32 นะครับ L3218SP นะครับผม ตัวนี้เป็นรถปี 66 นะครับ รถปี 66 ราคาเงินสดนะครับผมพี่น้องนะครับ 380,000 บาทนะครับผม เป็นรถปี 66 1,000 ชั่วโมงนะครับ 380,000 บาท พร้อมใบมีดด้านหน้า แล้วก็ผานหลังนะครับ สวยๆ งามๆ นะครับผมพี่น้อง ดาวน์ 85,000 นะครับ งวดน้อยก็คือเก่านะครับ เดือนละ 2,000 นะครับผม งวดใหญ่ก็ 54,000 นะครับผมพี่น้องนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าอยากได้โปรโมชั่นแบบใดนะครับผม ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม อยากให้รีวิวรถรุ่นใดก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผม หรืออยากผ่อนเป็นรายเดือนนะครับ เดือนละ 4-5 พันนะครับ หรือว่าเป็นราย6 เดือน กะคุยรายละเอียดกันได้นะครับเด้อ นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับผม โทรหาเซลล์รัก 061-073-8681 นะครับ ตัวนี้รถยังบ่ทันได้ตรวจเช็คสภาพนะครับผม ถ้าลูกค้าจองแล้วก็คือเก่า ตรวจเช็คสภาพให้ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้คือเก่านะครับผม สำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ